พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นวัตถุมงคลประจำวันนี้ อิน อันนี้คืออินที่สูงสุดที่เคยพูดไว้
ส่วนใหญ่ สูงกว่าหน้ากระสวยใช่ไหมโอ้โห
สูงกว่า อันนี้คืออินที่สูงสุด
อืม
ที่เคยออก ถ้าใครเคยไปดูเทปอินเก่าๆเนี่ยจะรู้ว่า อันนี้คืออินที่สูงสุด คือเป็นเนื้อโลหะ และอุดด้วยผง อุดด้วยชนวนมวลสาร อันนี้เป็นอิน ที่ อยู่ในตำราโบราณ วัตถุมงคลของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ฮะเขาเรียกอินเจ้าคำหลวง อันเนี้ยเป็นชนวนมวลสารที่หล่อหลอมมาจากโลหะอาถรรพ์ ล้วนๆเลย
ค่ะ
และก็อุดผงชนวนมวลสารเนี่ยก็คือว่าน มหาเสน่ห์ว่านมหาอำนาจว่านมหานิยมเนี่ย เป็นพันๆชนิดเลย ที่เราเมื่อกี้เราบอกว่าลองเอา ที่เราพิมพ์มาให้ดูเนี่ยแล้วจะอึ้งเลยเป็นปึ้งเลย ว่านชุดนี้นี่หมดไปหลายล้าน ไม่ใช่หลายล้าน หลายล้านน้อยไปต้องหลายสิบล้าน ในการหาว่านชุดนี้หมดไปหลายสิบล้านมาก ฮะ
อืม
ชนวนมวลสารที่อุดไปข้างในเนี่ยมีชนวนมวลสารที่เกี่ยวกับเรื่องติด ก็คือคำว่าติดในที่นี้ก็คือเป็นไม้กาฝากอะไรเงี้ย
ที่อาจารย์บอกว่า
ของที่มันมาชนกัน
ติดกัน อืม
จูบกันชนกันติดกันรักกันอะไรพวกเนี้ย เยอะมาก
ใช้อย่างนั้นทั้งหมดเลย
ล้วนๆเลยเพราะนี่เป็นอินเกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยม
ค่ะ
มหาอำนาจเป็นทั้งคงกระพันกันอุบาทจันไร
กันด้วยอาจารย์
ที่สำคัญคือเอาไปมัดใครก็ได้
อืม
แต่ว่ามีอินหนึ่งตัว
ครับ
มึงมีรูปมึงกับรูปแฟนมึงเอารูปมึงกับรูปแฟนมัดกับอิน
มัดเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ว่าใครก็ถอดไม่ได้ยกเว้นกูคนเดียว
โอ้โห
กูรับประกันเลย คือจะเอาอินเนี่ยเอาเอาไปมัดได้ในกรณีแบบเอ่อเรื่องเมตตามหานิยมเรื่อง ผัวผัวเมียเมียแต่ไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรแล้วกัน เพราะถ้าเอาไปใช้ในทางไม่ถูกไม่ควรเนี่ย ฟ้าอาจจะผ่าบ้านมึงได้นะ
อาจารย์
อินนี้รุนแรงนะ
อินของอาจารย์เนี่ยมันแตกต่างกับอินเขียวอินขาวอินแดงของอาจารย์ยังไงที่อาจารย์เคยออกมาแล้วอะ
อินเนี่ยสูงสุดของอินคือต้องทำจากโลหะ
อ่า
อ่าแล้วก็ต้องทำจากหินหน้ากระสวยรองลงมา
อ๋อโอเค
อ่าถ้าหินหน้ากระสวยเนี่ยก็คือเป็นการผสมพันธุ์ก็ที่บอกว่าสูงสุดของอินจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นผู้หญิงกับผู้ชายก่อกัน
อ่า
อ่า
แล้วก็มีนาคพันธุ์
อ่าที่อาจารย์บอกกูไม่นั่นอ่า
อ่านั่นแหละคือสูงสุดของอินนี่สูงสุดของอินมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เป็นผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันแล้วมีงูพัน นี่สูงสุดของอิน
อ๋อ ถ้านี่คือสูงสุดของอินใช่ไหมอาจารย์
ใช่ คราวนี้ไอ้ความที่มันสูงสุดแบบนี้บูรพาจารย์โบราณเนี่ย เป็นภูมิปัญญา เขาก็เลยเอาหินนาคกระสวยซึ่งเขาเชื่อว่า เป็นหินที่นาครักสัตว์กัน
อ่าอ่า
แล้วเกิดเป็นน้ำเชื้อของพญานาค
อ่า
ก็คือปนกับเลือด
อ่าที่อาจารย์บอกมาอ่า
อ่าถ้าสีแดงคือสูงสุด
ใช่ที่อาจารย์เคยพูด
เขาก็เลยเอาหินนาคกระสวยนะมาแกะเป็นอิน
ครับ
เพราะว่าไม่สามารถทำผู้ชายกับผู้หญิงกอดกันแล้วมีงูพันได้
อืม
อ่าอันนั้นมันก็เลยสูง
อันนี้ก็เลยอ๋อถ้าอย่างนั้นก็เลยสูงถ้าสีแดงก็เลยสูงกลายเป็นอินที่สูงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่เป็นอินหน้ากระสวยแดงนี่คือโหดสุด
โคสุดอืม
ในบรรดาหินหน้ากระสวยทั้งหมด
ในบรรดาหินน่ะหน้ากระสุนสีแดงคือโคที่สุดโอเค
โหดสุด รองลงมาก็เขียวแล้วก็ดำแต่เราจะเจอหินตามน้ำตกทั่วไปเนี่ยเป็นหินสีดำแล้วเอามาแกะเป็นหน้ากระสวย
เขียว อืมอืม
ก็คือเอามาแกะเป็นอินหน้ากระสวย
ครับ
อ่าอันนั้นคือในสไตล์หินแต่ในตำราการสร้างอินที่โหดสุด
ครับ
คือต้องไปเอาเนื้อโลหะที่ว่าด้วยเรื่องติดทั้งหมด
ติดทั้งหมด
อ่าก็คือการที่จะเอาไม้สองอันมาประกบกัน
อืม
และให้อยู่เนี่ยมันจะมีโลหะเชื่อมเหมือนเป็นสลักเป็นเดือยตัวผู้ตัวเมีย
อ่าให้มันติดกันให้มันอยู่
ล็อก ให้มันติดแล้วเอาเนื้อโลหะนั่นน่ะมาหลอม
อืม อืม
ทำอินเขาเชื่อว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมียที่มีสลักยึด
อืม
แต่ถ้าเป็นทองเหลือง สมัยก่อนนะเวลาเขาทำหลังคาเนี่ย
อืม
สลักเนี่ยเขาจะทำจากทองเหลืองเอาไว้ล็อก
อืม
เหมือนเอาไว้ล็อกอย่างเงี้ยเอาไว้ล็อก
เพื่อให้มันอยู่ไม่ให้ไปไหนเนี่ยอ่า
อ่าไม่ให้ไปไหนเขาก็เชื่อว่าตัวหนึ่งเป็นตัวเมียตัวหนึ่งเป็นตัวผู้
อีกตัวตัวผู้อ่า
แล้วก็มาล็อกกันก็
อ่า
เลยเอาโลหะเนี่ยมาทำอิน
อ๋อเพื่อให้มันล็อกอยู่ให้มันอยู่ด้วยกัน
อ่าก็เปรียบเสมือนมาจากตัวผู้กับตัวเมีย
อ่าอ่า
อ่าอันนี้คือหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อโลหะ
ครับ
ที่มาจากบ้านผู้หญิงที่รวยที่สุดบ้านมาจากบ้านผู้ชายที่รวยที่สุดแต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาประแจ
ปัจแจ
ก็คือกุญแจจีนทองเหลืองล็อก
อ่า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 
ก็คือไปเอามาจากบ้านคนที่รวยที่สุดผู้ชายบ้านคนที่รวยที่สุดผู้หญิง
ผู้หญิง
แล้วมาหลอมรวมกันคือเจ้าของลักษณะเนี่ยมาหลอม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 
อ๋อเอาของพวกที่มันล็อกล็อกทั้งหมดมา
อ่าแล้วก็มาทำเป็นอิน
เน้นเอาเสน่ห์อย่างเดียวเออทอง
อ่าแล้วก็เอามาหลอมรวมกัน
อืม
ส่วนโบราณที่ว่าทองคำที่แพงและหายากเนี่ยเพราะสมัยเนี่ยเขาจะเอาทอง ที่ผู้ชาย เวลาเขาปิดปิดทองคำด้วยแผ่นเห็นไหม
อืม
พระธาตุทองคำอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาจะเอาชื่อวันเดือนปีเกิด
อ่าอ่าแปะไปด้วย
ผู้ชายกับผู้หญิงทับกัน
อ๋อ
ก็เอาแผ่นนั้นอ่ะมาหล่อทำอิน
โอ้มันก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่อ่า
อ่าก็เธออินทองคำเนี่ยจะหายากมาก
อืม
คราวนี้อาจารย์แขกด้วยอินทองคำมีแล้วเป็นแบบนั้นไหมก็เป็นแบบนั้นด้วย
อืม
อืมแต่เราไม่ได้ให้จำหน่าย
อืม
เราไม่มีจำหน่าย ก็คือมีอ่ะแต่กูไม่ขายเอาเงี้ยกันสั้นๆมีแต่ไม่จำหน่าย
ครับ และอันนี้มันเน้นแต่เรื่องเสน่ห์เรารู้แล้วเราอินอ่ะยังไงก็เสน่ห์
อืม
โชคลาภเงินทองอินมีผลไหมอาจารย์
คนจะทำไปทำการค้าคนโบราณกับพวกอิน
อ้าวพกอินเหรออาจารย์
คนจะเข้าหาเจ้านายกับพวกอินคนจะเข้าหาผัวเมียกับพวกอิน
ให้ อ๋อพูดง่ายอิน
ถ้ามึงทำอะไรแล้วมึงไม่มีความรักมึงก็ไม่สำเร็จ
พูดง่ายทำให้ใครเขารักเขาเมตตาเราง่ายๆเลย
ใช่ก็ต้องใช้อิน
อืม
ต้องใช้อินหมดอ่ะ อืมเพราะฉะนั้นอินเนี่ยถือเป็นของสูง
อืม ครับ
และอันนี้เป็นตำราวิชาการทำอินเจ้าคือคำว่าอินเจ้าคือ อินที่เจ้าใช้อ่ะชั้นสูง คำว่าอินเจ้าคืออินชั้นสูงคำหลวงคือ
อืม
อินอินที่มีค่าดุจทองคำที่อยู่ในวังอ่ะ
อืม
ที่พวกในในเชื้อในวังเขาใช้อินเจ้าคำหลวง
ครับ
อ่า นั่นแหละนี่คือที่สุดเนื้อโลหะเป็นแบบนั้นแล้วนะ ว่านเนี่ยก็จะว่าในเรื่องเสน่ห์ทั้งหมด ว่านห้าร้อยนางว่านห้าร้อยรูว่านเมตตามหานิยมว่านพุทธกวักว่านกวักเงินคือ ของที่เป็นผงต้นไม้มีชีวิต ที่มีคุณวิเศษทางเรื่องเมตตามหานิยมเงินทองคงกระพันแคล้วคลาดอำนาจทั้งหมด ใส่ลงไป
อืม
พอถามว่าอินตัวนี้มันแรงไหมก็โคตรแรงอ่ะ
ครับ
มั่นใจว่าโคตรอภิมหาโหดโหดมาก และมีชนวนมวลสารสำคัญที่พูดไม่ได้ด้วยนะ อยู่ในอินที่จำนวนเยอะมาก
ที่เราพูดไม่ได้
เยอะมากก็คือลำดับขั้นของการใช้งานเลย
อืม
ขอทองคำไว้สำหรับพวกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเจ้าขุนมูลนายคนที่คุมคนจำนวนมากๆ
เงิน
จำนวนเยอะๆเจ้าของบริษัทห้างร้านใหญ่ๆอะไรเงี้ย ที่มีลูกน้องในจำในมือเยอะๆฮ่า
อืม เยอะๆอืม
ก็คือประมาณนั้น
ครับ
ส่วนเนื้อเงินเนี่ยก็จะเหมาะกับพวกพ่อค้าวานิชใหญ่ๆขุนนางใหญ่ๆ
ค่ะ
พวกคือคนคนที่คุมแบบกระทรวงการคลังใหญ่ๆ
อ่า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 
อะไรแบบนี้รองจากเจ้าลงมา
อ่าอ่า
ส่วนเนื้อชนวนคือใช้ได้ทั่วไปเลย
อืม
เนื้อชนวนมีพันองค์
หนึ่งพัน
อ่าขอราคาด้วยอาจารย์
อ่า องค์ละหนึ่งพัน
ฮะ
เนื้ออะไร
เนื้อชนวน
โอเค อ่ะ
องค์ละหนึ่งพันบาท
โคตรถูกอ่ะ
เออ
อ่า
<laughs> เนื้อเงินอาจารย์
แค่เนื้อก็ไม่ได้แล้ว
ก็ถึงบอกไงว่ามึงมีมึงอย่าคิดว่าหนึ่งพันองค์แล้วเยอะนะเพราะองค์ละหนึ่งพันบาท
ใช่
หนึ่งพันองค์จะเยอะเหรออาจารย์โจซืออาจารย์สองพันองค์ไอ้พันองค์เหมือนกันเดี๋ยวนี้เป็นตำนานแล้วโจซือ
ก็ใช่ไง
ใช่
อืม
อาจารย์อ่ะ
ถึงบอกว่าเนี่ยตำนานแน่และรันเลขทุกองค์นะ
อ่า
อ๋อมีรันเลขด้วย
รันเลขต่อโค้ดและรันเลขทุกองค์
เนื้อเงินอาจารย์
สองหมื่น
องค์ละสองหมื่น
อืม
โอ้โห
อึ้งเลยดิหมวยอึ้งเลยดิ
หมด
ทำไมมันต่างกันอย่างนี้ใช่ไหม ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของมึงหมวย
อาจารย์ผมถามเลย
เนื้อเงินเนี่ยกูไม่กูยังไม่อธิบายนะว่าเนื้อมายังไงนะ
อ่ามันต่างกันยังไงอาจารย์
นั่นสินั่นสิ
อ่าทำไมมาถึงสองหมื่นกูยังไม่อธิบายนะ
อาจารย์ผมถามหน่อยต่างยังไงอาจารย์มันเยอะขนาดนั้น
อ่า เนื้อเงินเนี่ย มันไม่ใช่เงินทั่วไปที่มึงใช้นะ
อืม
เงินเนี่ย มันมาจากกำไร ที่มันเป็นคู่
อ๋อต้องมีสองอันด้วยกำไรคู่
อ่าถ้าเป็นกำไรคู่สองงานมันมาจากก้อนเงินที่เป็นคู่
อ่า
อ่ามันมาจากจี้ที่เป็นคู่
คือวัสดุของ คือวัสดุต้องมาเป็นคู่ทั้งหมด
มันต้องมาเป็นคู่หมด
อืม
และของพวกนี้ถ้ามัน ถ้ามันเป็นของเก่าในพม่าเนี่ยในไทยใหญ่ในปัจจุบันนี้เป็นของพม่าไปแล้ว
ครับ
เขาขายเป็นเครื่องราง ชิ้นหนึ่งมึงต้องซื้อเจ็ดหมื่นแปดหมื่นสองแสนแสนหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งนะ ของพวกนี้ก็ถือเป็นเครื่องรางเลยอาจารย์
เป็นเครื่องรางของอะไรก็ถ้าเป็นเงินแล้วเป็นคู่เนี่ยเขาเชื่อว่ามันคืออิน
อ๋อเขาชื่อเป็นอินเลยอาจารย์
ใช่เขาเชื่อว่ามันเป็นอินเลยทำมา
อ๋อคนไทยใหญ่
คือสมัยก่อนเนี่ยอินประชาชนห้ามพก
อ๋อ
บุรพาจารย์โบราณก็เลยทำพวกนี้ซ่อน
ทำพวกกำไรที่เป็นคู่อะไรเป็นคู่คู่ทั้งหมด
อ่าเป็นคู่จริงๆเนี่ยคือเขาจะรู้กันว่าเนี่ยคืออิน
เขาคือลงคาถาทำพิธีเป็นอินแต่ว่าทำให้เป็นรูปลักษณ์เป็นอิน
ใช่ ไม่ให้ลูกรักเป็นอินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปซื้อพวกเนี่ยที่เป็นเครื่องรางของเขามาทำ
อ๋อ คือเครื่องรางมันแพงต้นทุนมันแพงมาอยู่แล้ว
แพงแพงมาก
แล้วเพราะว่าเงินพวกนี้เงินคือเงินเก่าที่เกจิรุ่นรุ่นเขาสร้างกันของเขาอยู่แล้ว
เก่า เขาสร้างมาก่อนแล้ว
อ๋อ
แล้วเราเอามาหลอมในรูปลักษณ์ของเรา
แต่อุดผงเหมือนกัน
เหมือนไม่เหมือน
ผงอุดก็ไม่เหมือนอีกเหรออาจารย์
ไม่เหมือน
โอ้โห
ทองคำก็อุดไม่เหมือน
โอ้โห
เอาว่าโหดแล้วกันนะ
เอาง่ายๆคือความแรงมันต่างกัน
ต่างกันเอาว่าโหดแล้วกันเอาคำว่าโหดแล้วกัน
เหมือนจำนวนเงิน อืม
ถ้าเผื่อสมาชิกอยากได้ทองคำอ่ะไม่ได้ใช่ไหม
เปิดไหม
เปิดไหม
ห้าแสน
โอ้โห โอเค เปิดแบบไม่กูไม่เปิดอะเปิดแบบกูไม่ขายอาจารย์ใครบ้ามา
ไม่
เปิดไม่ขายใช่ไหม
ใครใครบ้า
ห้าแสนนี่กู
อาจารย์
มา
ยังขาดทุนเลยนะ
ขาดทุน
ขาดทุน
ชิบหายแล้วโก
จริงๆแต่กูมั่นใจพวกมึงไม่บ้าหรอกแต่มีคนบ้ามาซื้อหลายคนแล้วนะแต่จริงๆห้าแสนนี่กูยังขาดทุนเลยนะ
อืม
เพราะว่ามึงนึกสภาพเดไอ้นั่นเงินเป็นคู่ยังโหดขนาดนั้น
อันนี้ทอง
และนี่กูต้องซื้อทองเป็นคู่มา
เป็นคู่และทอง
และไอ้พวกนี้นะไม่ได้อยู่กับคนธรรมดาเลย มันเป็นเครื่องรางของ
เจ้าตรงนั้น เจ้าฟ้าเขาทั้งนั้นอืม
ล้วนๆเลย อืม
ก็อาจารย์บอกเป็นเงินเนี่ยคู่เจ็ดแปดหมื่น ต่อชิ้นเจ็ดแปดหมื่นแล้วถ้าเป็นทอง
เอาว่าถูกสุดของที่เป็นคู่เป็นแหวนซ้อนกันสองวง
ทองหรือเงิน
เป็นทองคำ
อ่า
หนักไม่ถึงบาท
เท่าไหร่อาจารย์ซื้อมา
สี่แสน
โอ้โห
โอเค
จูนกัน โอเคอ่ะงั้นเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวกูพักสมองก่อนแป๊บนึง
โอเคครับ ครับ
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ